โอ้เลยเลย ตอนนี้อังกฤษมาบู๊อะไรเลยพี่ อังกฤษจ่อเขาที่อะไรเลย
แล้วมาบูเลวัดพระธาตุไม่กู
วัดพระธาตุแม่โกะเนาะ
ท่าเรือ
เพียละมีอะไรเพียอะไร
วัดไม่ปะคุณหมกโลคุณหมกโลพยา
อ๋อวัดแม่ปะคือหมากโรเนาะ
ไอ้ เดี๋ยวละ วัดพระธาตุ ไม่ละ วัดเดี๋ยวละ
แต่ใบแบบจะเทียมเมียเพียอะไรนะ ฮะลีฮะลี
วัดพระพุทธบาท วัดพระพุทธบาท
วัดพระพุทธบาท
เลนตาโอนอนเนี่ยตาโอนอนเนี่ยลอตาโยยาโยกาซาเพลโยเวเนี่ยโบเนี่ยกาโยกุจาดีดอดานเนี่ยดอดา
แกปะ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 เลยเลย อะเวปะปะพอเลยบักก็บักเฮบักเฮมีหับหลอดโดนกว่าปะเลตื้อยา แค่ ปะเลปยาเนาะอะเวปะเลไม่เนี่ยปะโดปยาเนาะปะเลตื้อเนี่ยมาปะโดนเนี่ยแต่เนี่ยว่าโอ้เขากว่าที่ละเนาะแกตนี้ยได้ตะกอกวยามาแต่ว่าได้เลยอะเว ก็เลยมาบูได้เลยนอละอะเวเลยมาบูละทีตาตาอเจนมวยปมเนาะเลอะเวปะปะพอเลยบักเฮมีหับหลอเลยตาดีตายากลาเคเทไท กว่าว่าเปลไม่เนี่ยดอะแบบปกเฮปกโดเฮกว่าโลซเนาะ มาแบบเปลตือตือว่าเดยาบ้าเดว่ากว่าเคดเรียกเลยละตาเด เปลไม่เนี่ยฮอเดซื้อที่บ้าแบบจะสอบผู้พอเลยจี้กละเนาะจะโดคุสู้เจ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 มา
Wait, huh? Okay. Okay.
ใครปะรถตำรวจ
เลยบ้านดูเนาะคนละสายเยอะเลยเรามาไปอีกดอก
มาก็ปากการล่มก่อนเลย
เลยเนาะ ตาเขเซกาลุยกา ตาเลยกามเกาะลดกา เลยลดคีกา
บัตรทอดได้ป่ะคนละคือ นี่เดือนเลยนะปากกาวิเดือน เลือดดิค่ะ
แกปุ๊บปุ๊บไปดอทักกาเลยเนาะ ว่าปกเลยเลยอะไรดีต่อดับเบิลเวทแม่เนาะปุ๊บปุ๊บเลยบักคีมีหาพลอแล้วตัดแต่อยากลาด้วยเนาะว่าไปเลยตื่นแล้วซื้อเสียยาเนาะ ไปเลยกาเขาเดินลุยโคกใคร แต่คนไหนตอนได้เปิดเผยละมา บอกว่าเดี๋ยวเอาไปเลยไม่ตื่นซื้อที่บ้านเยอะเนาะ ไปเลยไม่ตื่นว่ามาบ้านเลยปลาเราตาเคยเลยตาล่อล่อล่อเดี๋ยวอยากบ้านดีกว่า ว่าซื้อเลย แม่คนเกณฑ์แม่คนเกณฑ์หนูตาเราเลย
มันจะวันนี้
แกไปหาตื่นเลยตาปะเราตาเราเลยเนาะดับเบิลเนาะ
เจริญพร ไปอะไร
ขอบคุณครับแม่ครับขอบคุณครับ
เอา ดูในเจ้าแต่มาพูดเราจอได้เรียกมาจอได้
แม่ แต่แค่ก็ไปเลยละเลยสมัยนี้เนี่ย
เวลาที่นี่วะ
เลยละนี่วะนะ
นี่วะวัดไหนฮะอยู่วัดพระบาทวัดพระบาทแม่ป่า อ๋อ มาก่อนที่สจร่อนนี่หรอสจโทรหาไงแกบอกว่าหาอาหารให้ละ อาหารให้พ่อนอนพ่อ อะไร
ก็เอาของดีมาขายข้าง
ที่ไหนเนี่ย
รีบได้เลยอ่ะ
ว่าkita giniเลย
แม่เคยตากันแล้วเนาะ โอ้เลยก็ใช่ยาบ้ามาตากันเนาะ
ฮัลโหล
ถ่ายรูปบ้าผู้พยะถ่ายรูป
ถ่ายรูปก็ได้นี่
อ๋อ เขาเก็บดิบ้าให้พอตื่นกันนี่แหละ
ฮัลโหล
อ๋อตู้นั่น
ฮะ อย่าโทษนะอย่าโทษนะตีว่าอย่ามาพูดอะไรเนี่ยวันนี้เนี่ย
ว่า
อันนี้ที่อะไร
Punya air do tawaนะ
มวยคน
แกพอตามมาเจอดอดูเนาะ
ดูนั่นแหละ
เลยเลย ตาเคดอดู
เดี๋ยวเลย
จอเราเอาไปมามากแหละเนาะ
น้ำมัน
ก็เนี่ยเนาะไปเฮดภาษาคาตะไป เฮดภาษาคายาเด ปะเคแขวเลก็และที่กลนี่บดกันเนี่ยมา ข้อเดเนี่ยว่านักเรียนตะเวอันนี้เดบดกันเนี่ย
อันนี้เอามาเลยเอามาให้แค่ตัวนี้ ไปเลย ฮัลโหล เออ ฮะ อย่าให้ถือเลยติดรถนี่เรียกเลยอยู่ตัวเนี่ยเดี๋ยวพูดว่าไม่ได้ให้บอกเดี๋ยวพูดอะไรเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวแกละ
ตะเข้ามีเหรอ ตะเข้าจะเล่นตะเข้าอีเมลอ่ะแต่เนี่ยคือแต่เข้า เข้ามีไหม
เออพอ แค่ได้กูเรียนแล้วที่นี่เนาะก็ว่าเนาะมาก็มาแต่ยะเลย
ฮัลโหลอย่าบ้าเลย
มาละ
nó nó bao khi cho là tôi nó buồn
อันนั้นกัน
คืออะไรน้อยจะหาตรง ก็ไม่เสื้อพี่แบบบ้าผ่านจะหา
อ๋อ
ก็เข้าบ้าน คือมันนี้ ยาดู
อืม คลีเลย อ๋อเนี่ยเราnhỏ lơ này bà ra bơ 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 mà sự qua chụp là ô lơ này plơ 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 rồi nhỏ xin nó này ô lơ thì lơ
มันดูจะได้ผล
นะ แกเพื่อพอจอเราเลยเนาะ บัดโดคุโซเจ
นี่อะไรวะ
จอละจอละ
ตอนนี้เราแค่คนนี้
เนาะพอเลยในป่าเราซื้อกว่าโจเดี๋ยวว่าเรา ตะพลาดดบ้านเนาะ
เอาสิเอาสิ ดีเลย
ให้เจาะเราตักเลยเนาะ
โอ้บุษาตาเรา
โอ้บุษาได้จักก่อนเนาะ
เข็มแรง
เข้มแรงเนาะ
เออมันก่อนที่ลูกเกดจ่อนี่ว่าเราสึกเลิกเรียนหน่อยมากนะ
โอ้ข้าวสารเหลือเยอะแยะเลย ข้าวสารก็
ได้
ไม่ได้หรอ อ๋อ
มาบัดโดโจยาละเนาะปุ๊บพอเลยในป่า
เดี๋ยวอยู่สื่อ
โอ้เดี๋ยวอยู่สื่อจีเราแล้วกาโบบุเดี๋ยวมาเอดอเอโดบายกโดคุสู้แล้วชลกาโบเนาะ เลยจ้าเลยจ้า อี